Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันศุกร์ที่ 18 สิงหาคม 2023 ซีรีส์ 21 วันแห่งการสร้างสาวก ผ่านพระธรรมยอห์น วันที่ 18 โฉมหน้าของสัจจะ ในยอห์นบทที่ 18 ข้อที่ 1-5 เมื่อพระเยซูตรัสอย่างนี้แล้ว พระองค์ก็เสด็จออกไปกับพวกสาวกของพระองค์ ข้ามห้วยขิดโรนไปยังสวนแห่งหนึ่ง พระองค์เสด็จเข้าไปในสวนนั้นกับพวกสาวก ยูดาสคนที่จะทรยศพระองค์ก็รู้จักสวนนั้นด้วย เพราะว่าพระเยซูกับพวกสาวกเคยมาพบกันที่นั่นบ่อยๆ ยูดาสนำพวกทหารโรมันกับเจ้าหน้าที่มาจากพวกหัวหน้าปุโรหิต และพวกฟาริสี พวกเขาถือโคมถือด้ายและอาวุธไปที่นั่นด้วย พระเยซูทรงทราบทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพระองค์ พระองค์จึงเสด็จออกไปถามเขาว่า พวกท่านมาหาใคร เขาทูลตอบพระองค์ว่า มาหาพระเยซูชาวนาซาเรต พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า เราเป็นผู้นั้น ยูดาสคนที่ทรยศพระองค์ก็ยืนอยู่กับคนเหล่านั้น ในตอนนี้ทุกอย่างกำลังเริ่มเข้าสู่จุดไคลแม็กซ์ในชีวิตของพระเยซู พระองค์ทรงถูกจับ ถูกตั้งคำถาม ถูกทอดทิ้ง ถูกทำร้าย และตอนนี้พระองค์ทรงยืนอยู่ต่อหน้าตัวแทนกษัตริย์โรมัน ที่ชื่อว่าปิลาต ปิลาตสับสนมากว่าพระเยซูคือใคร และเขาต้องทำอย่างไรกับพระองค์ ในตอนหนึ่งซึ่งเขาต้องการพิสูจน์ว่า พระเยซูเป็นกบฏต่อโรมันหรือไม่ ปิลาตถามพระเยซูว่า พระองค์เป็นกษัตริย์ของชาวยิวหรือเปล่า พระเยซูตรัสตอบว่าอำนาจของพระองค์ไม่ได้เป็นของโลกนี้ ปิลาตซึ่งคิดว่าตนเองเข้าใจถูกแล้ว จึงกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็เป็นกษัตริย์นะสิ พระเยซูตรัสตอบในยอห์นบทที่ 18 ข้อที่ 37 ว่า ท่านพูดว่าเราเป็นกษัตริย์ เพราะเหตุนี้เราจึงเกิดมาและเข้ามาในโลก เพื่อเป็นพยานให้กับสัจจะ ทุกคนที่อยู่ฝ่ายสัจจะย่อมฟังเสียงของเรา ปิลาตย้อนถามพระองค์ว่า สัจจะคืออะไร โดยไม่รู้ว่าตนกำลังจ้องไปที่ใบหน้าของสัจจะที่ตนพูดถึง เพราะพระเยซูเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต ในยอห์นบทที่ 14 ข้อที่ 6 ทำไมพระเยซูจึงพูดได้อย่างกล้าหาญว่าพระองค์เองเป็นความจริง เรารู้ว่าความจริงคือสิ่งที่คงที่ ไม่เปลี่ยนแปลง สอดคล้องกับจุดเริ่มต้น หรือความเป็นจริงเสมอ หากย้อนไปในยอห์นบทที่ 1 เราจะพบว่า พระเยซูทรงดำรงอยู่กับพระเจ้า ตั้งแต่ปฐมกาล และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า เพราะฉะนั้นพระเยซูจึงทรงเป็นผู้ที่สอดคล้องกับจุดเริ่มต้น มากกว่าผู้ใด หรือสิ่งใดทั้งสิ้น เพราะพระองค์คือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง พระองค์ทรงอยู่ตั้งแต่วาระเริ่มต้น ดังนั้นสิ่งที่เราต้องเข้าใจ คือความจริงไม่ใช่สิ่งสัมผัสที่เปลี่ยนแปลงได้ แต่ความจริงเป็นสิ่งสมบูรณ์ที่เรามีความสัมพันธ์ได้ ความจริงสัมพันธ์กับเราได้เพราะพระเยซูเป็นบุคคลที่จับต้องได้ และพระองค์ได้เชิญชวนให้เราทุกคนได้มีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระองค์ เรารู้จักความจริงได้ เพราะเรารู้จักพระเยซู และพระเยซูไม่เคยเปลี่ยนแปลง พระองค์ทรงเป็นเหมือนเดิมไม่ว่าจะเมื่อวาน วันนี้ หรือตลอดนิรันดร์ พระองค์ทรงเป็นเหมือนเดิมในวาระเริ่มต้น ทรงเหมือนเดิมเมื่อดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้เมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว และทรงเหมือนเดิมในวันนี้ ตอนนี้ที่พระองค์ทรงประทับอยู่ณบัลลังก์ของพระองค์ พระเยซูไม่เคยเปลี่ยนไป ความจริงของพระองค์จึงไม่เปลี่ยนไปเช่นกัน ความจริงนั้นสมบูรณ์และไม่เปลี่ยนแปลง เราจึงดำเนินชีวิตอยู่ในความจริงนี้ได้ในทุกวัน วันนี้ให้เราได้รู้จักความจริงผ่านการรู้จักพระเยซู ยิ่งเรารู้จักพระองค์มากขึ้นเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งรู้จักความจริง และจะยืนหยัดมั่นคงอยู่บนโลกอันล่อลวง และน่าสับสนได้มากขึ้นเท่านั้น ในฮีบรูบทที่ 13 ข้อที่ 8 พระเยซูคริสต์ทรงเหมือนเดิมทั้งวานนี้ และวันนี้ และตลอดไปเป็นนิจคำท้าทายในวันนี้ ลองจัดเวลาเพื่ออ่านพระธรรมยอห์นบทที่ 18 ในระหว่างวันนี้ เราจะรู้จักสัจจะมากขึ้นผ่านวิธีใดได้บ้าง และมีอะไรบ้างที่เราต้องทำในแต่ละวัน เพื่อให้ความสัมพันธ์กับสัจจะของเราจะแข็งแรงมากขึ้น ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เราสรรเสริญพระองค์ผู้ทรงเป็นวาทะ เป็นสัจจะดำรงอยู่นิรันดร์ เราขอบคุณที่โดยสัจจะนี้เราจึงเป็นไทยจากทุกพันธนาการ โดยสัจจะนี้คือองค์พระเยซู เราจึงมีชัยเหนือความบาปและทุกคำแช่งสาป เขาทรงช่วยเราให้ได้รู้จักและมีความสัมพันธ์กับพระองค์มากขึ้นในทุกวัน เพื่อเราจะยืนหยัดบนโลกได้ และไม่หลงไปกับคำลวงจากมาร เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน